ความชิบหายมาเยือนพิธีวิบัติหัวข้อคลิปของตาเหลือกที่อวดอ้างสั่งสอนเรื่องการบูชาพญานาคจริงๆแล้วชัยพลเขาจะทำอย่างไรมันก็เป็นเรื่องของเขานะครับยุ่งไปซะทุกเรื่องเก่งไปซะทุกเรื่องรู้ไปซะทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเองพิธีบวงสรวงองค์พญานาคราชเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานตามความเชื่อแล้วพิธีบวงสรวงถือเป็นพิธีที่จัดทำขึ้นเพื่อแสดงความเคารพบูชาแด่องค์นาคาธิบดีทั้งเก้าเทพเทวีนาคราชและเหล่าเทพเทวดาให้ช่วยปกปักคุ้มครองพร้อมประทานพรให้แก่ผู้ที่นับถือองค์ท่านองค์พญานาคราชถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ความอุดมสมบูรณ์ผู้คนจึงนิยมกราบไหว้เพื่อขอเรื่องเงินเรื่องทองให้มีกินมีใช้ไม่ขาดมือขอเรื่องการค้าขายให้ลื่นไหลอีกทั้งยังขอให้มีอำนาจบารมีและวาสนาที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับองค์ท่านอีกด้วยนาคบางตนมีพลังวิเศษแปลงกายเป็นรูปมนุษย์ได้บางครั้งมีการสร้างรูปของนาคในลักษณะของมนุษย์ซึ่งมีงูหรือมังกรปรกอยู่เหนือศีรษะนาคเป็นบริวารของท้าววิรูปักษ์หนึ่งในโลกบาลผู้พิทักษ์ทิศตะวันตกนาคต่างๆทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์บนเขาพระสุเมนเพื่อปกป้องชั้นดาวดึงส์จากอสูรหนึ่งในนาคที่เป็นที่รู้จักดีในศาสนาพุทธคือมุจลินซึ่งปรากฏในมุจลินทสูตรว่าระหว่างที่พระพุทธเจ้าเสวยวิมุตติสุขเกิดฝนฟ้าคะนองรุนแรงพญามุจลินจึงได้ขดรอบพระพุทธองค์แล้วแผ่พังพานปกพระเศียรของพระพุทธเจ้าเพื่อมิให้ทรงต้องฝนหลังจากฝนหยุดพญามุจลินได้คลายขดออกและแปลงกายเป็นชายหนุ่มยืนพนมมือถวายความเคารพอยู่เฉพาะพระพักตร์ตำนานในส่วนนี้มีความแตกต่างกันในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปตามความเชื่อในแต่ละภูมิภาคนั่นเองนาคประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวันคนเกิดวันจันทร์ได้แก่พญาผู้ชงนาคราชอยู่ที่แก่งกระเบาอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารคนเกิดวันอังคารได้แก่พญาสุวรรณนาคราชวัดศรีพันต้นอำเภอเมืองจังหวัดน่านคนเกิดวันพุธเวลากลางวันได้แก่พญาศรีสุทโธนาคราชวัดสิริสุทโธคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีคนเกิดวันพุธเวลากลางคืนได้แก่พญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานนาคราชวัดพระพุทธบาทภูมโนรมอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารคนเกิดวันพฤหัสบดีได้แก่พญาศรีสัตนาคราชลานศรีสัตนาคราชอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมคนเกิดวันศุกร์ได้แก่ พญาธนมูลนาคราชอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีคนเกิดวันเสาร์ได้แก่พญามุจลินนาคราชวัดพระธาตุบางพวนอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายคนเกิดวันอาทิตย์ได้แก่พญาอนันตนาคราชวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเดิมทีพญานาคอาศัยอยู่ในเมืองบาดาลมีนิสัยดุร้ายครั้นพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดสัตว์ก็เกิดความเลื่อมใสในศาสนาพุทธเลิกนิสัยดุร้ายและคิดบวชแต่ก็ติดที่เป็นสัตว์ไม่สามารถบวชได้เนื่องจากเป็นสัตว์พญานาคจึงปวารณาตนเป็นพุทธมามกะเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปโปรดพระมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์จนครบหนึ่งพรรษาหรือสามเดือนและเสด็จกลับโลกมนุษย์ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดด้วยความนี้เมื่อรู้ถึงพญานาคที่อยู่เมืองบาดาลจึงเกิดบั้งไฟพญานาคและยังว่าตราบเท่าที่ความเชื่อและความศรัทธาของชาวบ้านเกี่ยวกับพญานาคยังคงอยู่คนอื่นๆที่ไม่เชื่อและไม่ศรัทธาก็ควรยึดหลักที่ว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่โอเคนะครับตาเหลือก